คาถาพระปัจเจกับพุทธเจ้าประวัติเล่าโดยหลวงพ่อฤศีลิงดำวัดทาสุงลูกศิษย์หลวงพ่อปานวัดบางนมโคประวัติหลวงพ่อปานมอบพระคาถาพระปัจเจกับพุทธเจ้าให้แก่นายประยง ในห้างยาหอมตาใบาโพแล้วใช้เกิดประโยชน์เกิดความสำเร็จมาแล้วคาถาพระปัจเจกับพุทธเจ้าพุทธะมะอุณโมพุทธายะวิรทะโยวิลรโลคนยังวิรัหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิลาอิทโยพุทธะมณีมะม,มะพุทธะสวะหม วิราทโยวิราคนยังวิระหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทโยพุทธะมณีมามะพุทธะสวะหมวิราทโยวิระคนยังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทโยพุทธะมณีมามะพุทธะสวะหมสาธุสาธุสาธุ